สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอ่านมาเล่า ในช่วงสรุปหนังสือธรรมะฉบับย่อย ไม่ต้องเข้าวัดก็สงบสุขได้อีกครั้งครับ คุณเคยรู้สึกถึงความหนักอึ้งในใจไหมครับ เมื่อคำว่าความกตัญญูที่ควรจะเป็นเรื่องสวยงาม กลายเป็นภาระที่ต้องแบกรับ เราถูกสอนมาเสมอว่าต้องดูแลพ่อแม่ยามชรา แต่หากความสัมพันธ์ในครอบครัวนั้น ไม่ได้ถูกสร้างจากความรักความผูกพันที่บริสุทธิ์ แต่กลับเต็มไปด้วยบาดแผลและคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ การดูแลนั้นยังคงเป็นบุญคุณที่ต้องชดใช้คืนอยู่หรือเปล่า คำถามนี้เป็นปมที่ซับซ้อนมากในสังคมเรา วันนี้ผมหยิบยกประเด็นจากบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจ ซึ่งได้ตั้งคำถามอย่างตรงไปตรงมาว่า การเลี้ยงดูบุตรเป็นหน้าที่พื้นฐานของพ่อแม่ ไม่ใช่บุญคุณที่ต้องชดใช้คืน และได้อ้างอิงข้อคิดจากแหล่งข้อมูลของพระนักเทศน์ท่านหนึ่ง ที่กล่าวถึงการพิจารณาว่า พ่อแม่ทุกคนอาจไม่ได้เป็นบุพการีในอุดมคติเสมอไป ประเด็นที่น่าสนใจคือ การดูแลพ่อแม่ที่มีปัญหาความสัมพันธ์ ไม่ควรถูกตัดสินว่าเป็นบาป หากลูกไม่อยากดูแล และเราจะจัดการกับความรู้สึกอย่างไร เมื่อพ่อแม่มีลักษณะนิสัยที่ผลักดันให้ลูกไม่อยากดูแล เช่น การทวงบุญคุณ การไม่วางแผนชีวิต หรือการขาดความอบอุ่น แก่นแท้ของเนื้อหาทั้งหมดนี้ เน้นย้ำว่า ความสัมพันธ์ที่ดีต้องสร้างจากความรักและการเคารพซึ่งกันและกัน โดยไม่ต้องอ้างอิงคำว่า บุญคุณ หรืออกตัญญู ขอเชิญคุณรับฟังบทสรุปและวิเคราะห์เนื้อหาหลักที่ผมได้รวบรวมมาให้เลยครับ
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจด้วยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ได้ยินบ่อยมากในสังคมไทยเรา คือคำว่า บุญคุณพ่อแม่
ค่ะคำนี้เหมือนจะง่ายๆเนาะแต่พอคิดดูดีๆแล้ว มันซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ซับซ้อนชวนคิดเยอะเลย เรามีข้อมูลจากวิดีโอ YouTube 3 แหล่งเลยครับ ที่มองเรื่องนี้จากหลายมุมมาก ตั้งแต่แบบตั้งคำถามเลยว่ามันคืออะไรกันแน่ ไปจนถึงผลกระทบต่อครอบครัวเลย
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองสำรวจกันให้ลึกขึ้น ว่าไอการดูแลพ่อแม่เนี่ย จริง ๆ มันเป็นหน้าที่เป็นการตอบแทน หรือเป็นแค่ความรักความผูกพัน หรือมันยังไงกันแน่
ค่ะ เราจะมาลองดูความซับซ้อนของมัน ทั้งในแง่ความรู้สึกส่วนตัว วัฒนธรรม แล้วก็โครงสร้างสังคมที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่ด้วยครับ จะได้เห็นภาพชัดๆกัน
ดีเลยค่ะงั้นเริ่มที่มุมแรกเลย อันนี้ค่อนข้างท้าทายความคิดเดิมๆเรานิดนึงนะ มีแนวคิดหนึ่งเขาบอกว่า การดูแลพื้นฐานที่พ่อแม่ให้ลูกนะคะ พวกอาหาร เสื้อผ้า ที่อยู่การเรียน
ค่ะ ปัจจัย 4 พื้นฐาน ใช่ครับ ปัจจัย 4 หรือการสร้างสภาพแวดล้อมดีๆ เนี่ย เขามองว่าบางทีอาจจะไม่ใช่บุญคุณก็ได้ แต่เป็นหน้าที่มากกว่า
อ๋อ หน้าที่ที่พ่อแม่ต้องทำให้ลูกที่เลือกให้เขาเกิดมา
ประมาณนั้นเลยครับ เขาเปรียบเทียบได้น่าสนใจนะ เปรียบเหมือนเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
อ๋อ ค่ะค่ะ
เราให้อาหาร ให้ที่อยู่ พาไปหาหมอ ดูแลดีมาก แต่เราคงไม่คิดว่าเรามีบุญคุณกับสัตว์เลี้ยงเนาะ เพราะเราเลือกเอาเขามาเลี้ยงเอง
อืม จริงด้วยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ทำให้เห็นภาพเลย
ใช่ไหมครับ แนวคิดนี้ก็ชวนมองว่า เออ การตัดสินใจมีลูกมันก็เป็นการเลือกเหมือนกันหรือเปล่า
ค่ะ แล้วในคลิปเขาก็ขยายความอีกนะคะว่าคำว่าบุญคุณเนี่ย มันอาจจะฟังดูเข้าท่ากว่าถ้าเป็นสถานการณ์ระหว่างคนที่ไม่ค่อยมีพันธะผูกพันกันมาก่อน
อย่างเช่น
เช่นแบบคนแปลกหน้ามาเตือนว่าระวังเหยียบอะไรสกปรก หรือญาติห่างๆเลยที่ไม่ได้เลี้ยงเรามาโดยตรง แต่เมตตาส่งเสียให้เรียนแบบไม่ได้หวังอะไรตอบแทน
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ แบบนั้นอาจจะเรียกว่าบุญคุณได้ แต่พอเป็นพ่อแม่ลูกปุ๊บเนี่ย มันมีพันธะกันตั้งแต่เกิดแล้ว การดูแลมันเลยเหมือนเป็นสิ่งที่คาดหวังได้ตามธรรมชาติ
เหมือนเป็นหน้าที่เหมือนครูหรือรัฐบาลที่เก็บภาษีเราไป
ใช่ค่ะ คล้ายๆกัน การทำตามหน้าที่พวกนั้น เราอาจจะไม่เรียกว่าบุญคุณในความหมายเดียวกับที่คนนอกมาช่วยเรานะคะ
แต่ก็น่าสนใจนะครับว่าถึงจะมีมุมมองเรื่องหน้าที่เนี่ย ความรู้สึกขอบคุณมันก็เกิดขึ้นได้จริง ๆ นะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
ในคลิปเดียวกันก็มีพูดถึงเหมือนกันว่า คนที่ได้รับ การเลี้ยงดูที่ดีการสนับสนุนหลาย ๆ อย่างพ่อแม่ ส่งเสริมดนตรีศิลปะ ปลูกฝังความคิดดี ๆ ให้
ค่ะ
เขาก็รู้สึกซาบซึ้งมาก รู้สึกโชคดีจริง ๆ ที่เกิดมาในครอบครัวแบบนี้ จนอดไม่ได้ที่จะมองว่านี่แหละคือบุญคุณที่ยิ่งใหญ่
ซึ่งความรู้สึกอยากตอบแทนจากความซาบซึ้งแบบนี้ มันก็เป็นด้านที่ดีนะคะ แต่ว่ามันก็มีกรณีที่ซับซ้อนกว่านั้นอีก
ครับ
อย่างที่คุณแพรรี่ไพรวันเขาเคยหยิบกระทู้พันทิปอันนึงมาพูดนะคะ มีคนตั้งคำถามแบบตรงไปตรงมาเลยว่า เลี้ยงดูพ่อแม่ทำไมชีวิตไม่เห็นเจริญ
โอ้โห แรงเหมือนกันนะคำถามนี้
ใช่ค่ะ มันท้าทายความเชื่อที่เราได้ยินมาตลอดเลยว่ากตัญญูแล้วจะดีจะรุ่งเรือง
แล้วในกระทู้เขาว่ายังไงครับ
เจ้าของกระทู้เขาก็เล่าประสบการณ์ตัวเองเลยค่ะว่า เริ่มส่งเสียพ่อแม่ตั้งแต่อายุ 18 ตอนนี้ 34 แล้ว ให้เงินเดือนละ 5,000 ทั้งที่ตัวเองเงินเดือนแค่หมื่นกว่าบาท
โห ก็ หนักอยู่นะครับ
ค่ะ หนักมากและชีวิตเขาก็ยังลำบาก ปากกัดตีนถีบไม่ได้เจริญก้าวหน้าเหมือนที่เคยได้ยินมาเลย ที่แย่กว่านั้นคือ พ่อแม่ยังไม่เข้าใจแถมยังตำหนิของเงินเพิ่มอีก
อ้าว
ค่ะ เรื่องนี้มันสะท้อนความตึงเครียดจริง ๆ เลยระหว่างความคาดหวังเรื่องบุญคุณ กับความเป็นจริงในชีวิตลูกที่แบบแบกรับไม่ไหวแล้ว
พอพูดถึงความรู้สึกของลูกเนี่ย ประเด็นเรื่องพฤติกรรมพ่อแม่เองก็น่าจะสำคัญมากเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะสำคัญมาก
ในคลิปข้อคิดชีวิตนี่ชี้ชัดเลยว่า นิสัยการปฏิบัติตัวของพ่อแม่เนี่ยส่งผลต่อความรู้สึกผูกพัน ความเต็มใจของลูกที่จะดูแลตอนแก่มาก
มีตัวอย่างไหมคะว่าพฤติกรรมแบบไหนที่มันทำลายความสัมพันธ์
ๆ มีครับ อย่างเช่นคำพูดที่มันบั่นทอนจิตใจซ้ำๆอะครับ แกมันไม่เอาไหน หรือชอบเปรียบเทียบทำไมไม่เก่งเหมือนลูกบ้านนั้นอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมเจ็บนะคะคำพูดพวกนี้
ใช่ครับ หรือการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แบบมองว่าลูกคือการลงทุน ต้องได้ผลตอบแทนต้องทำตามใจพ่อแม่ทุกอย่าง
ค่ะ การคาดหวังมากเกินไป
แล้วก็มีการใช้เงิน หรือการเลี้ยงดูเนี่ยมาทวงบุญคุณตลอด ถ้าไม่มีพ่อแม่แกจะมีวันนี้เหรอ อย่าลืมบุญคุณนะ
โห อันนี้ก็กดดันน่าดูเลยค่ะ
ยังมีอีกนะครับ อย่างการไม่ยอมรับผิด ไม่ขอโทษ คิดว่าพ่อแม่ถูกเสมอ
อืมพ่อแม่ทำผิดไม่เป็น
ใช่ หรือการใช้ความรุนแรงทั้งคำพูดทั้งร่างกาย อันเนี้ยสร้างแผลในใจเลย แล้วก็การขาดความอบอุ่น ไม่ค่อยแสดงความรักความใส่ใจ
ค่ะ บางทีการกระทำสำคัญกว่าคำพูดเนาะ
ครับ แล้วก็เรื่องไม่วางแผนชีวิตตัวเอง ไม่ดูแลการเงิน สุดท้ายก็เป็นภาระให้ลูก
ผลกระทบทางใจจากพฤติกรรมพวกนี้มันลึกซึ้งนะคะ อย่างที่คุณแพรรี่หรือในคลิปข้อคิดชีวิตเขาบอก มันสร้างความกดดันทำให้ลูกรู้สึก ไม่เป็นที่รัก ไม่มีค่าพอหรือเจ็บปวดซ้ำๆ
ครับ
การที่ลูกบางคนเลือกจะห่างออกมาหรือดูแลแค่ตามหน้าที่ แต่ใจไม่ได้ผูกพัน อาจจะไม่ใช่ว่าเขาไม่รักหรืออกตัญญูนะ
แต่เป็นการปกป้องตัวเอง
ใช่ค่ะ เหมือนปกป้องจิตใจตัวเองจากความเจ็บปวดซ้ำๆ แล้วมันต้องเชื่อมโยงกับเรื่องบุพการีที่คุณแพรรี่พูดไว้
บุพการี ผู้ทำอุปการะก่อน
ค่ะ แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่พ่อแม่ทุกคนจะทำหน้าที่นี้ได้สมบูรณ์ หรือเหมาะสม ถ้าพ่อแม่บางคนติดเหล้าการพนัน ไม่เคยสนใจลูกเลย
ครับ ไม่ได้ทำหน้าที่
ค่ะ พอไม่ได้ทำหน้าที่แล้วจะมาเรียกร้องความกตัญญูทวงบุญคุณ มันก็เกิดคำถามในใจลูกได้ว่ามันสมเหตุสมผลไหม ความผูกพันมันก็อาจจะไม่เกิด
เข้าใจเลยครับ นอกจากเรื่องส่วนตัวแบบพฤติกรรมพ่อแม่ได้แล้ว บริบทสังคมวัฒนธรรมก็มีผลเยอะเหมือนกันนะครับเรื่องนี้
มีผลมากเลยค่ะ
อย่างเรื่องความคาดหวังเนี่ย ในคลิปแบนกูเองมีเทียบกับวัฒนธรรมอื่น อย่างตะวันตกหรือญี่ปุ่น
ค่ะ เขาจะต่างจากเราพอสมควร
ใช่ครับ พอลูกโตเขาก็แยกย้ายไปใช้ชีวิตตัวเอง ความคาดหวังให้ลูกต้องกลับมาเลี้ยงพ่อแม่โดยตรง อาจจะน้อยกว่าบ้านเรา เพราะระบบสวัสดิการเขาดีกว่า
ใช่ค่ะ มีอาจารย์ญี่ปุ่นในคลิปยังแปลกใจเลยที่คนไทยให้เงินเดือนพ่อแม่เป็นเรื่องปกติ
นั่นสิครับ ขณะที่สังคมไทยเรานี้โอ้โห ความคาดหวังสูงมาก ลูกต้องดูแลพ่อแม่ตอนแก่ บางบ้านนี่ลูกสาวถูกคาดหวังเป็นพิเศษเลย ตามคติจีน
ใช่ค่ะ แล้วปัจจัยเชิงโครงสร้างบ้านเรามันก็ทำให้ภาระมันตกที่ลูกมากขึ้นไปอีก อย่างแรกเลยคือระบบสวัสดิการรัฐสำหรับผู้สูงอายุ
เบี้ยยังชีพ บ้านพักคนชรา
ค่ะ พวกนั้นมันอาจจะยังไม่พอไม่ครอบคลุม หรือคุณภาพอาจจะยังไม่ดีพอ สุดท้ายภาระหลักก็อยู่ที่ครอบครัวอยู่ดี
ครับ
แล้วก็ปัญหาความเหลื่อมล้ำ ความยากจน ค่าแรงต่ำ โอกาสในชีวิตที่จำกัด หรือการเข้าไม่ถึงการคุมกำเนิดที่ดีพอทำให้บางครอบครัวมีลูกตอนไม่พร้อม ไม่ได้วางแผนการเงินไว้เกษียณ ก็เลยต้องพึ่งลูก
เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างจริง
ค่ะ แล้วยังไม่นับค่านิยมบ้านเราที่ยังมองบ้านพักคนชราในแง่ลบอยู่ พ่อแม่ก็กลัวถูกทิ้ง ลูกก็กลัวถูกหาว่าอกตัญญู
ๆ โดนป้าข้างบ้านนินทาอีก
ใช่เลยค่ะ แรงกดดันรอบข้าง การใช้คำว่ากตัญญูมาตัดสินกัน มันยิ่งเพิ่มความกดดันให้คนรุ่นนี้ไปอีก
ฟังดูแล้วการยึดติดกับคำว่าบุญคุณอย่างเดียว อาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดละมั้งครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
เหมือนว่าเราต้องปรับมุมมอง สร้างความเข้าใจในครอบครัวให้มันสมดุลขึ้น ข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นก็ดูจะชี้ไปทางเดียวกัน คือเน้นความรัก ความเข้าใจ การสื่อสารกัน
ค่ะ หัวใจสำคัญเลย
การดูแลพ่อแม่เนี่ยน่าจะมาจากความผูกพัน ความเต็มใจทำเท่าที่ไหว อย่างที่เขาว่าถ้าทำไหวก็ทำไม่ใช่แบบถูกบังคับหรือเหมือนใช้หนี้
อืม
ขณะเดียวกันพ่อแม่เองก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดี เป็นแบบอย่างที่ดี รับผิดชอบตัวเอง ให้ความอบอุ่น ใส่ใจลูก เคารพความเป็นตัวตนของเขา มันก็น่าจะสร้างความผูกพันที่ยั่งยืนกว่า
การแสดงความรักก็มีหลายแบบเนาะไม่ใช่แค่เรื่องเงิน
ใช่เลยครับ ใช้เวลาด้วยกัน ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ซื้อของที่ท่านชอบ พาไปกินข้าวอะไรแบบนี้
และในทางปฏิบัติล่ะคะ ถ้าครอบครัวไหนยังเชื่อเรื่องบุญคุณฝังหัวอยู่ เราจะสร้างบรรยากาศแบบที่เราคุยกันนี้ได้ยังไง
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ ผมว่าคงต้องเริ่มจากเข้าใจความหมายจริง ๆ ของกตัญญูก่อนมั้งครับ อย่างที่หลายแหล่งบอก กตัญญูคือการรู้ถึงสิ่งดีๆ ที่คนอื่นทำให้เรา มันเป็นความรู้สึกข้างใน
ค่ะ เป็นเรื่องส่วนตัว บังคับกันไม่ได้
ใช่ครับ จะเอามาวัดว่าใครดีใครเลวไม่ได้เลย
ค่ะ จุดสำคัญที่เขาเน้นกันคือ กตัญญูจริง ๆ มันมาจากใจ จากความผูกพัน ความขอบคุณ ไม่ใช่มาจากการทวงถามหรือความกลัว
กลัวบาป กลัวสังคมว่า
ใช่ค่ะ กลัวพวกนั้น ดังนั้นการจะสร้างบรรยากาศให้เข้าใจกันได้เนี่ย การสื่อสารกันแบบเปิดอกในครอบครัวน่าจะสำคัญที่สุด
พ่อแม่บอกความต้องการ ลูกก็บอกข้อจำกัด
ค่ะ พ่อแม่บอกความต้องการความกังวล ลูกก็บอกความรู้สึกข้อจำกัดสถานการณ์ของตัวเอง คุยกันด้วยเหตุผลความเข้าใจ มันจะช่วยลดความคาดหวังที่ไม่ตรงกัน หาจุดที่พอดีๆสำหรับทุกคนได้
สรุปแล้วเรื่องบุญคุณพ่อแม่ในสังคมไทยนี่ละเอียดอ่อนซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ
ค่ะ มีหลายมิติมาก
มีทั้งมุมที่มองเป็นหน้าที่ตามธรรมชาติ เป็นความรักความผูกพันที่ดีงาม แต่ก็มีการตั้งคำถามว่ามันเหมาะกับยุคนี้ไหม หรือบางทีมันกลายเป็นเครื่องมือสร้างความกดดัน
ใช่ค่ะ โดยมีพฤติกรรมพ่อแม่เอง แล้วก็โครงสร้างสังคมวัฒนธรรมเป็นตัวแปรร่วมที่สำคัญมากๆ
ครับผม
ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามให้เราคิดกันต่อนะคะ ว่าในสังคมที่ความคาดหวังเดิมๆเรื่องดูแลพ่อแม่ยังแรงอยู่ แต่คนก็เริ่มตระหนักถึงสิทธิความรู้สึกชีวิตตัวเองมากขึ้น
ครับ
เราจะหาจุดสมดุลยังไงระหว่างความกตัญญูความรับผิดชอบในครอบครัว กับการเคารพชีวิต ความฝัน ข้อจำกัดของทั้งตัวเองและพ่อแม่ เพื่อให้ครอบครัวยังเป็นที่ที่อบอุ่น โดยไม่มีใครต้องรู้สึกเป็นภาระ หรือเจ็บปวดจากความคาดหวังเหล่านั้น
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ
ครับ นั่นคือแก่นความคิดที่สำคัญจากการวิเคราะห์ในหัวข้อ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขในครอบครัว ในมุมมองของผมและจากการวิเคราะห์ สาระสำคัญที่สุดที่เราต้องแยกให้ขาดคือ การปฏิบัติและความรู้สึก เราต้องแยกแยะให้ออกระหว่างหน้าที่ทางโลกที่ต้องดูแลความเป็นอยู่ของท่าน กับความผูกพันทางใจที่เรามีต่อท่าน การที่แหล่งข้อมูลของพระสงฆ์ท่านหนึ่ง กล้ากล่าวถึงความจริงที่ว่า พ่อแม่บางท่านอาจไม่ใช่บุพการีในอุดมคติเสมอไป เป็นเรื่องที่ช่วยคลายปมในใจของคนจำนวนมากเลยครับ เพราะมันปลดเปลื้องความรู้สึกผิดบาปที่สังคมยัดเยียดมาให้ ความคิดเห็นส่วนตัว ผมเชื่อว่าความกตัญญูที่แท้จริง ไม่ควรทำให้ผู้ให้ต้องป่วยทางจิต หรือรู้สึกขาดวิน แต่ควรเป็นการกระทำที่เต็มใจตามความสามารถของเรา ถ้าการดูแลทำให้เราจมดิ่งลงสู่ความทุกข์ จนไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้ นั่นอาจไม่ใช่ทางสายสุข แต่เป็นทางแห่งทุกข์ครับ การรักตัวเองและรักครอบครัวของเราในปัจจุบันให้ดี คือการกตัญญูต่อท่านในรูปแบบที่ยั่งยืนที่สุด ตัวอย่างประสบการณ์ส่วนตัว ผมเคยมีเพื่อนที่ต้องดูแลพ่อที่ติดสุรา และชอบทวงบุญคุณอย่างรุนแรง เพื่อนคนนี้ทุกข์ทรมานอย่างมากจนสุขภาพจิตเสียไปเลยครับ สุดท้ายสิ่งที่เพื่อนทำคือ การสร้างขอบเขต หรือ boundary คือเขายังคงให้เงินดูแลปัจจัย 4 แต่เขาเลือกที่จะลดการปฏิสัมพันธ์ทางอารมณ์ลง เพื่อปกป้องใจตัวเอง การกระทำนี้ถูกวิจารณ์ว่าอกตัญญู แต่เพื่อนผมคนนี้กลับรู้สึกสงบสุขขึ้นมาก เพราะเขายังคงทำหน้าที่ดูแลทางกาย แต่ไม่ได้ปล่อยให้คำพูดของพ่อมาทำให้เขาได้อีกต่อไปครับ นี่คือการเลือกที่จะกตัญญูต่อชีวิตของตนเอง เพื่อให้ยังคงมีกำลังไปทำความดีต่อผู้อื่นได้ต่อไป ผมอยากชวนทุกท่านที่ฟังอยู่ ได้ลองหยุดคิดตามและสำรวจความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณดูนะครับ ว่าวันนี้คุณแบกบุญคุณ หรือกำลังสร้างความผูกพันที่แท้จริงอยู่กันแน่ ถ้าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ และช่วยคลายปมในใจของคุณ อย่าลืมกดติดตามช่องอ่านมาเล่า และแบ่งปันความคิดเห็น หรือประสบการณ์ของคุณใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกุศลทานให้เพื่อนๆได้คิดตามต่อไปครับ ขอบคุณครับ